และนี่ก็คือ4อันดับ สิ่งที่คุณโดนมากที่สุดใน Minecraft สำหรับตัวผมเองนะ ต่อไปนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผม intro มาเลย อันดับที่1นะครับผมเราก็จะโดนเป็นส่วนใหญ่มากที่สุดคือนี่นะครับผมเป็นกล่องระเบิดนะเวลาเปิดไปแล้วจะมี TNT อยู่ระเบิดข้างหลังนะผม เฮ้ยอะไรเนี่ย กล่องผมล่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยระเบิดโง่ คุณผู้ชมครับอันดับที่2นะจะเป็นการลงเหมืองนะครับผมตอนนี้เราก็ต้องทำการลงเหมืองนะ ซึ่งตรงลงเหมืองนี่คือตรงเวลาเราขุดแร่นะครับเราจะตกเป็นลาวานะครับผมซึ่งผมนี่ตกประจำเลยนะพวกลาวาเนี่ย ก็แบบขุดดีๆเงี้ยอ่ะร่วงลาวาตายนะครับผมคุณผู้ชม ตอนนี้ผมขออนุญาตขุดแป๊บหนึ่งนะครับผมกำลังหาจุดที่ตัวเองซ่อนอยู่จำไม่ได้นะว่าอยู่ตรงไหน ขออนุญาตขุดแป๊บหนึ่งนะครับผมกรุณารอสักครู่นะครับ ขอรอแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมผมจำไม่ได้หลุมมันอยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม เดี๋ยวอยู่ไหนวะคุณผู้ชม ซ้ายขวาล่างเนี่ย อ๋อผมจำได้แล้วอยู่ไหนคุณผู้ชม อันนี้นะครับจะเป็นการที่ creeper นะมันชอบระเบิดเรานะเวลาเราสร้างบ้านเสร็จนะจู่ๆ creeper จะมาเดินด้านหลังเราเกือบตายนะหรือบางทีก็ตายได้นะคุณผู้ชม อย่างสุดท้ายนะที่ผมโดนประจำเลยเวลาผมจะอุดลาวานะผมจะกด shift เพื่อจะไปเล็งตรงจุดลาวาแล้วซอมบี้มันจะมาตีผมตายลงลาวาอย่างนี้นะครับผมคุณผู้ชม ก็เป็นยังไงกันบ้างถ้าสนุกกับคลิปที่ผมทำอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะช่วงนี้ผมไม่ได้ทำ YouTube แล้วผู้ติดตามมันลดน้อยนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมเลื่อนกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผมเพื่อรับ คลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย